เริ่มเลยนะครับ สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอบทเพลงอาลัยหญิงสาวที่ถูกข่มขืนใน รายการไอศกรีมณสโมสรร้างที่ผมเคยไปออกอะครับ
ผมก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ฮะ
ก็ให้พี่เอก เริ่มร้องเพลง เลยครับพี่
ครับครับได้ครับ รู้ข่าวหญิงสาวถูกฆ่าตายแล้วเศร้าใจ มันเป็นไปจากเหตุการณ์อันเลวร้ายณสโมสรร้างแห่งนี้เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งถูกข่มขืน เราอยากช่วยเธอที่ต้องทุกข์ทรมาน เรามาช่วยเธอปลดปล่อยดวงวิญญาณขอให้เธอไปดีขอให้เธอรับรู้จงไปสู่สุคติเถิดณสโมสรร้างแห่งนี้เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งถูกข่มขืน เราอยากช่วยเธอที่ต้องทุกข์ทรมาน เรามาช่วยเธอปลดปล่อยดวงวิญญาณขอให้เธอไปดีขอให้เธอรับรู้จงไปสู่สุคติเถิด จงไปสู่ภพใหม่เถิด จบแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอก